Separate สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ อู้ นะฮะก็คงทราบข่าวกันแล้วนะครับจริงๆเหตุเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา สึนามิที่ญี่ปุ่นนะฮะ บอกแผ่นดินไหวตอนนั้นเนี่ยยังไม่ ยังไม่ พังทลายมากนะฮะแต่พอเจอสึนามิเข้าไปนี่ ราบเลย ครับนี่ดู เนื่องจากภาพเคลื่อนไหวแล้วคง ดูเยอะแล้วมาดูภาพนิ่งกันนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ แคปได้ไหมแคปได้ไหมแคปเฉพาะอันนี้ อ่า ดูนะฮะข้างบนนี่เป็นภาพก่อนนะฮะภาพข้างล่างนี่คือ ภาพหลังนะฮะราบไปหมดไม่เหลือเลย นะครับ ก็ อันนี้เป็นเมือง โอชิโนวากินะฮะ ราบไปหมดนะครับ ส่วน ภาพทางขวานะฮะ เห็นแล้ว สยอง คือ ครับ ที่ภาพจริงนะฮะไม่ใช่ ในหนังแต่อย่างใดน้ำ สีขุ่นคลักเลยนะฮะ ก็เป็นภาพนาทีที่ คลื่นสึนามินะฮะเข้ามาจากอ่าว เฮอิกาวะนะครับเข้าสู่ตัวเมืองมิยาโกะในจังหวัดอิวาเตะนะครับ ภายหลังเกิดแผ่นดินไหวเก้าริกเตอร์ ก็ มีคนที่รอดชีวิตถ่ายมาได้นะครับ ซึ่งถ้าเทียบจากสเกลต่างๆแล้วเนี่ย น้ำสูงเกินกว่าสิบเมตรนะฮะ ตายกันคาดว่าจังหวัดมิยางิจังหวัดเดียวตายทะลุหมื่นแน่ๆนะฮะ ตอนแรก ที่ได้ข่าว ผมนึกเห็นออกข่าวว่าตายไปสามคนห้าคนอ่ะโอเคยัง นึกว่าเขามี การเตรียมภัยที่พร้อมปรากฏว่า เนื่องจากการสื่อสารมันตัดขาดหมดนะฮะรอบบริเวณของ ชายหาดฝั่งด้านมหาสมุทรแปซิฟิกของญี่ปุ่นเนี่ยโดน เรียบเลยนะครับ โอ้นะฮะ ก็เอาใจช่วยนะครับแล้วนี้ก็คือ เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะครับซึ่งก็ จ่อเขาที่จะระเบิดอีก นะฮะ นายกสงสัยจะต้อง คิด ทบทวนเรื่องการสร้าง โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เพราะว่า นี่ขนาดเขามี การป้องกันอย่างเต็มที่อะไรยัง พอเกิดเหตุขึ้นมาทีก็ ระเบิด รั่ว ดูภาพกันอีกหน่อยเดี๋ยวลองดูว่ามีภาพอื่นอีกไหม นะฮะ น่ากลัวจริงๆ โอ้โหนี่เลย นี่เมื่อมองจากท้องฟ้านะฮะ เมืองที่หนักที่สุดเขาบอกว่ามันชื่อเมืองเซนไดนะครับ เมืองเซนไดนี่อยู่ใกล้กับ เมือง โตเกียวนะฮะ ทางซ้ายคือภาพก่อนนะฮะ ทางขวาคือภาพหลัง ภาพก่อนภาพบนนี่ก็ยังมีบ้านเรือนตั้งอยู่หนาแน่นพอภาพขวาปุ๊บ หายหมดนะฮะ อันต่อมาก็เป็นเมืองนาโตรินะครับทางซ้ายมือเป็น ภาพมี มีทุ่งนามีอะไรพอภาพขวาปรากฏว่าน้ำท่วมอยู่ นะฮะ กลายเป็นบ่อน้ำไปเลย แล้วก็ โอ้โหเห็นสภาพแล้ว โอ้นี่มีสนามบินด้วยครับสนามบินให้ดูสนามบินนะฮะ ท่านที่ดูภาพข่าวอาจจะเห็นภาพคนอยู่ในสนามบินแล้วก็มี ตอนนี้สนามบินนะ มีคนยืนอยู่ในสนามบินแล้วก็เห็นน้ำ น้ำคลื่นยักษ์มานะฮะข้างบนนี่ไปทางขวาเนี่ยไปทางซ้ายเนี่ยเป็น เป็นภาพ สนามบินนะครับซึ่ง พอทางขวาปุ๊บเนี่ย เรียบ ไม่มีอะไรเหลือเลยนะฮะแถวนั้น แต่ว่าผู้โดยสารที่อยู่ในอาคารก็ ปลอดภัย ดีนะครับ ภาพล่างเนี่ยเป็นเมือง ฮารามะฮาราฮามะนะฮะ โอ้โห ไม่เหลือเลยจริงๆ เห็นไหมฮะ ชายหาดสีขาวๆกับชายหาดสีน้ำตาลไปเลย กรณีเป็นภาพถ่ายผ่านดาวเทียมที่โคจร อยู่ในวงโคจรที่แน่นอนทำมุมกับพื้นโลกในระนาบเดียวกันนะครับซึ่งก็บอก หายนะ ได้เป็นอย่างดีนะครับ บอกว่า จนกระทั่งขนาดนี้ ทางการญี่ปุ่นเชื่อว่าน่าจะมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น คนนะฮะ ก็แสดงความเป็นห่วงนะครับใครที่อยากจะบริจาคอะไรก็ลองติดตาม เลขบัญชีหรือว่าอะไรจากตามสื่อต่างๆดูนะครับมีหลายที่ให้เลือกบริจาคครับ ก็เลือกเอาเท่าที่ท่านชอบที่สุดก็แล้วกันนะฮะ ครับคุณนิมี่ ติดที่ญี่ปุ่นมาครับ แต่ว่า
สวัสดีครับ
เราจะไป
มาหนึ่งนาทีเดี๋ยวเบรกแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่าเหรอโอ้ยังอุตส่าห์เข้ามานะ
ปัด ก็ยังดี ตอนผมอยู่ผมอยู่ริมทะเลพอดี
โอ้ญี่ปุ่นหัวเราะไม่ออกฮะ
ผมอยู่ริมทะเลพอดีวันวันวันศุกร์
เหรอ
มีเพื่อนโทรมาบอกเฮ้ยระวังสึนามิเข้าไทย
คุณอยู่ริมทะเลอะไรอ่ะ
ทะเลประจวบ
แล้วมันก็โอ้ใช่ใช่ใช่เขาบอกว่ามันจะคัดทะลุเข้ามาได้นะ
อืม เออมันรู้เข้ามาได้ผมก็โอ้โหเหรอจริงเปล่าเขาบอกเออเนี่ย โดนแน่ๆเลยประจวบเนี่ย
ครับ
โทรมาเตือนกันใหญ่เลย
โอ้คุณเพื่อนรักเนาะโอ้โทรไปเตือนกันใหญ่เลย
ใช่ ฮะมันกันใหญ่ฮะ
เขาบอกว่าจะเข้านราธิวาส
ครับเข้าไปสูงสิบเซนนะ
ตีห้า ก็ไม่ได้เข้าก็คลื่นธรรมดาคลื่นปกติเมตรนึงสูงกว่าอีก
เข้า
ก็วันนี้เราจะคุยเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมที่เคารพฮะเราจะคุยเรื่องนี้เรื่องสึนามิเนี่ย
อืม
คือไอ้แผ่นดินไหวเนี่ย
อืม
ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาไม่มีใครคาดการณ์ได้
ใช่มันเดาไม่ได้เลย
ไม่มีใครรู้ล่วงหน้า
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะถามคุณผู้ชมว่าแล้วท่านคิดว่าจุดจบของโลกเนี่ยมันจะเกิดเมื่อไหร่
โอ้โห
เออเนี่ยเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าปีสองพันสิบสองเนี่ยอย่างครั้งนั้นที่ผมเคยเอาแผนที่มาให้
เขามีเขามีทำนายไว้เขามีทำนายไว้
จำได้ไหมที่ผมผมเคยเอาแผนที่มาให้ดูอ่ะที่ประเทศไทยจะหายไปตรงกลางอ่ะแล้วนครสวรรค์จะเป็นริมทะเลบุรีรัมย์จะเป็นริมทะเลอะไรพวกนั้นนะครับ
อืม ฮะ
นั่นน่ะแล้วก็จะถามเพราะว่าเขาบอกปีสองพันสิบสองเนี่ย ปฏิทินชาวมายันอะไรเนี่ยมายาอะไรเนี่ยนะฮะบอกว่าเนี่ยโลกจะพบจุดจบเดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังด้วย
อืมอืมอืม ครับ
เรื่องหนึ่งนะครับและอีกอันหนึ่งคือ วิทยาศาสตร์กับฝรั่งเนี่ยทำนายไม่ได้แต่หมอดูไทยเนี่ย
เป๊ะ
<laughs> เป๊ะไม่เป๊ะไม่รู้แต่หมอดูไทยบอกแล้ว
อ่า เกิดแน่
ภูเก็ต ภูเก็ตจะหายไปครึ่งเกาะนะฮะ
ๆครับ
ภูเก็ตจะหายไปครึ่งเกาะพฤษภานี้
อืม <laughs>
จริงหรือไม่ก็จะถามคุณผู้ชมแหละฮะนะฮะเดี๋ยวจะถามรู้ว่าหมอดูไทยเนี่ยบอกว่าสึนามิจะเกิดในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ฮะแล้วก็กังวลหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเบรกก่อนฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับ
อ่า ครับ ครับ
นี้ผู้ใช้เกือบหนึ่งแสนคนได้ทดลองใช้โทนิกขวดนี้ และได้พบกับประสิทธิภาพในการดูแลเส้นผมอย่างน่าทึ่ง นี่เป็นเพียงเสียงส่วนหนึ่งจากผู้ที่ได้ลองใช้
ปกติผมเคยแห้งเสียและร่วงบ่อย ตอนเนี้ยไม่มีแล้วค่ะ
ผมเริ่มร่วงหลังคลอดน้องใหม่ๆ เห็นผมร่วงทีไรใจหายทุกที ยังดีที่ใช้โทนิคขวดนี้ ตอนนี้มั่นใจขึ้นเลยค่ะ
เคยผมร่วงเยอะจนกลัวเลยครับที่จะส่องกระจก แต่หลังจากได้โทนิคขวดนี้ ผมมั่นใจขึ้นเยอะเลยครับ
สารสกัดจากพืชธรรมชาติสามทวีป ที่ผ่านการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ว่า เป็นพืชสมุนไพรที่มีคุณสมบัติช่วยคุณต่อสู้กับปัญหา